คอลัมน์คิดเขียนคุยหนังสือพิมพ์แนวหน้าโดยรุ่งเรืองปรีชากุล ศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม 2567 เศรษฐารอดวันนี้แต่สุดท้ายก็ไม่รอด เศรษฐาทวีสินรอดตายไปเปลาะหนึ่งพอให้มีเวลาได้หายใจแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติเสียงข้างมากรับคำร้องของ 40 สวกรณีตั้งทนายถุงขนมพิชิตชื่นบานซึ่งขาดคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแต่ยังไม่สั่งให้นายเศรษฐาหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยให้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันเป็นอันว่าอย่างน้อยมีเวลาอีกเกือบ 2 เดือนจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยหลังจากรับคำร้องไว้เมื่อวานนี้ ทั้งนี้ยึดจากกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อปี 2565 ที่ถูกฝ่ายค้านคือพรรคเพื่อไทยในขณะนั้นยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเกี่ยวกับวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีของพลเอกประยุทธ์ว่าจะสิ้นสุดลงวันไหนซึ่งศาลใช้เวลาพิจารณา 37 วันหากนำกรณีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับของนายเศรษฐาทวีสินมาเปรียบเทียบกันแม้ว่าจะเป็นคนละประเด็นปัญหาแต่หลักฐานตลอดจนข้อกฎหมายที่จะต้องประกอบการพิจารณานั้นคล้ายกันเพราะไม่ซับซ้อนอะไรมากนักดังนั้นเวลาในการพิจารณาบวกลบดูแล้วของนายเศรษฐาก็คงไม่น่าจะเกิน 40 วันหรือเต็มที่ก็ 2 เดือนย้อนไปดูอีกนิดในกรณีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้พิจารณาในวันที่ 24 สิงหาคม 2565 ด้วยมติเอกฉันท์ 9-0 และให้พลเอกประยุทธ์ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันพร้อมทั้งมีมติ 5-4 ให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่รับคำร้องจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยแต่กรณีของนายเศรษฐาทวีสินในครั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 6-3 ให้รับคำร้องไม่ได้มีมติเป็นเอกฉันท์เหมือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อย 3 เสียงที่ไม่รับคำร้องนี้ประกอบด้วยนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์นายอุดมรัตน์อมฤตและนายสุเมธรอยกุลเจริญสำหรับคำร้องที่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นั้นกรณีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 5-4 ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่กรณีของนายเศรษฐาทวีสินศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติ 5-4 เช่นเดียวกันแต่ไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยเสียงข้างน้อยที่เห็นควรให้นายเศรษฐาหยุดปฏิบัติหน้าที่ประกอบด้วยนายปัญญาอุชาชนนายอุดมสิทธิวิรัชธรรมนายวิรุณแสงเทียนและนายจิรนิตหวานนท์สิ่งที่ต้องพิจารณาต่อไปก็คือตามคำร้องของสมาชิกวุฒิสภา 40 คนที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องที่ 1 และนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องที่ 2 สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่นั้นว่าผลสุดท้ายคำวินิจฉัยจะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งณเวลานี้เหลือเฉพาะนายเศรษฐาคนเดียวเท่านั้น เพราะนายพิชิตชื่นบานผู้ร้องที่2นั้นศาลรัฐธรรมนูญตีตกคำร้องไปแล้วด้วยเหตุที่นายพิชิตใช้วิธีฆ่าตัดตอนด้วยชิงลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นการตัดแขนตัดขาของตนเองเพื่อจะรักษาส่วนหัวคือนายเศรษฐาทวีสินถึงแม้จะยืนยันเสียงแข็งว่าไม่ผิดไม่ออกมาตั้งแต่ต้นแต่เมื่อเจ้าของคอกผู้เป็นนายใหญ่สั่งมีหรือคนอย่างนายพิชิตที่มีอาการพยองพองขนเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตลอดจะกล้าขัดขืนเฉพาะนายพิชิตชื่นบานนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาเห็นว่าเมื่อความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องที่2คือนายพิชิตสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 2 เนื่องจากนายพิชิตได้แจ้งต่อศาลว่าได้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม 2567 ศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติเสียงข้างมาก 8-1 ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยคือนายอุดมสิทธิวิรัชธรรมซึ่งเมื่อลาออกแล้วก็ถือว่าจบการฆ่าตัดตอนตนเองของนายพิชิตชื่นบานด้วยการชิงลาออกก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการประชุมพิจารณาคำร้องของ 40 สว ว่าจะรับหรือไม่รับนั้นถือว่ามีส่วนช่วยให้นายเศรษฐาทวีสินได้ยืดเวลาหายใจบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต่อไปได้อีกชั่วอึดใจเท่านั้นเพราะสุดท้ายแล้วนายเศรษฐาก็คงไม่รอดต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่รอดเพราะความผิดของนายเศรษฐาทวีสินได้กระทำสำเร็จไปแล้วจากการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยการนำชื่อของนายพิชิตขึ้นทูลเกล้าแต่งตั้งและเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งซึ่งเข้าข่ายความผิดมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ของรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้รัฐมนตรีรวมถึงนายกรัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนายพิชิตชื่นบานเคยถูกศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกเป็นเวลา 6 เดือนฐานละเมิดอำนาจศาลเกี่ยวกับคดีถุงขนม 2 ล้านบาทและผลจากการกระทำผิดนี้นายพิชิตยังถูกสภาทนายความแห่งประเทศไทยมีมติลงโทษเมื่อปี 2552 ให้ลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความโดยถูกเพิกถอนใบอนุญาตว่าความเป็นเวลา 5 ปีฐานไม่เคารพยำเกรงอำนาจศาลและดูหมิ่นศาลประพฤติตนอันเป็นการฝ่าฝืนต่อศีลธรรมอันดีทำให้เสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีและเกียรติคุณของทนายความนี่ย่อมแสดงว่านายพิชิตชื่นบานเป็นบุคคลที่มีการกระทำอันเป็นการไม่ซื่อสัตย์สุจริตและฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงจึงเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ดังที่ 40 สวยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยนายเศรษฐาทวีสินต้องแก้ให้ได้ว่าทำไมถึงตั้งนายพิชิตชื่นบานที่ขาดคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีแล้วนำชื่อขึ้นทูลเกล้าแต่งตั้งและที่จะอ้างว่าได้หารือไปทางสำนักงานกฤษฎีกาแล้วก็ดูจะฟังไม่ขึ้นเพราะที่หารือไปนั้นไม่ครบถ้วนกระบวนความตามข้อบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ จึงอาจทำให้ศาลมองได้ว่านายเศรษฐาทวีสินมีพิรุธส่อเจตนาไม่ซื่อสัตย์โดยเลือกหารือเฉพาะมาตรา 160 วงเล็บ 7 แต่ไม่ได้หารือคุณสมบัติในมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ที่กำหนดให้ผู้ที่จะเป็นรัฐมนตรีต้องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงเชื่อว่าในที่สุดผลแห่งกรรมนั้นก็จะย้อนกลับมาเข้าตัวนายเศรษฐาทวีสินคือขาดคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้